วีโก้แชมป์นะครับ ตัวนี้ประมาณ10กว่าปีครับ ก็คืออาการไอ้ไดชาร์จไม่ทำงานนะครับ นี่ครับผมก็มาให้ช่างเขารื้อแล้วก็เปลี่ยนไดชาร์จนะครับ นี่ครับ นี่เป็นไดชาร์จของเขานะครับ ของเครื่องนะครับ แล้วก็มีเสียงดังด้วยนะครับเขาบอกว่าวอลเล่น่าจะมีปัญหาแล้วเหรอครับไม่แน่ วอลเล่อาจจะสึกหรอนะ วอลเล่เนี่ยครับนี่นะตัววอลเล่นะตัวนี้นะครับ นี่เป็นตัวไดชาร์จนะครับ อาการก็คือมันขึ้นแบตนะครับ ที่หน้าปัดนี่ครับ ที่หน้าปัดรถนะครับ อ๋อแกถอดแบตออกแล้ว อันดับแรกแกก็จะถอดไป ตัวกรองนะครับ ตัวกรองออกมาทั้งรุ่นก่อนนะครับ นี่ครับ ก็อันดับแรกก็อย่าลืมถอดขั้วแบตนะเป็นขั้วลบนะครับ
นี่ก่อน
ลุงก็ปลดสายพานนะครับ
อืม
แล้วก็จะเอาตัว ไดชาร์จออกมานะครับ
เออใช่ไหม น็อตยังแน่น
แล้วก็อยู่ห่างๆนะครับจะได้ไม่เกะกะลงเขานะครับ
นะน็อตแน่น
ไม่เคย เป็นสาวอยู่แน่นอยู่
<laughs> มุกเยอะ
<laughs> ไม่เคยโดนลื้อโดนชน
มุกเยอะ
<laughs> ครับ
เห็นไหม ที่บอกว่าดังอ่ะ
เนี่ยนะ
เข้าใจยัง ที่บอกว่าดังวิ่งมาได้ยินเสียงดังแต่นี่พูดดังมานานแล้ว
ครับ
ก็เลยสงสัย
ดีเลยครับ ได้มาซ่อมทีเดียวหรือว่ายังไงดี
เห็นไหมนี่ข้างในมันจะมี
มี
มันจะล็อกได้ข้างหนึ่งเหมือนจักรยานอ่ะพูดเข้าใจไหมสเตอร์จักรยานอ่ะ
ครับ
แต่ไอ้ไดโอดไม่รู้ต้องไปยึดหน้าบ้าน
ครับ
เดี๋ยวตามไปดูหน้าบ้าน
ได้ครับ
นะ
นี่ครับ เดี๋ยวลุงก็จะเอาวอลเล่เอาไดชาร์จตัวใหม่ใส่นะครับ สายพานก็เสียอีกนะครับสายพานใช้ได้อยู่ นี่เป็นไดชาร์จนะครับ ลูกประมาณ 2,000 กว่า
พี่
อะไรนะ
ใจพระพุทธ
<laughs> ไม่ค่อยรู้จักลุง
นะ ใจพระพุทธก็คือประเดี๋ยวเดียว
อ๋อประเดี๋ยวเดียว
ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ตัวนี้กับที่
อ๋อไม่เคยผมไม่เคยดูเท่าไหร่
นะ
โอเคนะครับอันนี้เราก็เทสเครื่องแล้วนะครับ เสียงเงียบก็หายไปแล้วนะครับ นี้มาดูไฟชาร์จนะครับ
นี่ไฟชาร์จคือกู๊ดเนี่ยฝั่งกู๊ดอย่างเงี้ย
นะครับ
นี่อันนี้แบตเตอรี่นี่ไดนาโม
ครับ ครับ
ถ้าดีนี่ต้องอยู่นี่ลงมานี่กู๊ด
7.7
13.7 overload แล้วเปิดแอร์ยังได้ 13.7แต่ว่าใช้ได้
ครับ ครับ
นะ
ครับนี่คือว่า
ใช้ได้ถ้าสมมติอย่างที่พี่บอกมันดัง
ครับ
เอานี่อย่างนี้
ครับ
เอาฟิล์มใสหนาๆฟิล์มไว้ตีไป
อ่า อ๋อ
มันจะมีพาราฟิล์ม
ครับ
เขาว่าพาราฟิล์มนะ
อื
นะเรื่อง
ครับ
สายพาน
ครับ ครับโอ้โหนั่นเขานึกว่าลงสีมาเองแล้วนะลงสีข้าวน่ะ
เดี๋ยวติดรถมาเปิดไปได้
ครับเดี๋ยวเราไป นี่ครับนี่คือตัววัดนะครับ ก็ขึ้นพูดนะครับชาร์จอยู่ที่ 13.7 ตอนนี้ผมก็เปิดแอร์ครับมอเตอร์แอร์ก็ทำงานนะครับนี่ครับแอร์ก็จะทำงานติดๆดับๆ วอลเล่เสียงวอลเล่นะครับก็หายไปแล้วนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีนะครับ